สวัสดีครับ วันนี้บ่าวเหนือจะพามาแปลงจอผักกาดนะครับ กับข้าวคนเหนือครับ พอเลยครับ นี่ครับผักกาด แล้วก็หมูสามชั้นครับ แล้วก็อันนี้หอมเตียมกับหอมแดงครับ มะขามเปียกครับ แล้วก็ถั่วเน่าครับ แล้วก็พริกแห้งครับ
ครับตำนะครับเอากระเทียมกับหอมแดงตำลงไปครับ ตำให้มันละเอียดก่อนนะครับก่อนที่เราจะเอาถั่วเน่ากับกะปิลงไปครับ ครับตำหอมแดงกับหอมเจียมเสร็จแล้วก็ เอากะปิใส่ครับ กับถั่วเน่าครับ นี่ครับแล้วก็ตำนะครับ โอเคครับก็ตำเครื่องเสร็จแล้วครับ วิธีต่อไปก็คือ เอาหมูสามชั้นมาต้มก่อนครับ ต้มน้ำมันร้อนครับ จะใส่เกลือ ใส่มันใส่ลงไปครับ ใส่เกลือเสร็จแล้วก็เอาหมูสามชั้นลงนะครับ ลงไปต้ม ให้มันเดือดก่อนครับ โอเคครับ โอเคครับพอมันเดือดแล้วนะครับเราก็เอาเครื่องที่เราตำไว้นะครับใส่ลงไปนะครับ คนสักหน่อยนะครับ แล้วก็ เอาผักกาดครับที่เราแช่น้ำไว้นะครับใส่ลงไปนะครับ ใส่ลงไปเลย แล้วคนให้น้ำมันท่วมครับ กดเจ็ดเอาน้ำมะขามเปียกใส่ครับ รอให้มันเดือดกันครับ โอเคครับพอมันเดือดแล้วเราก็มาปรุงแล้วครับ ตามใจชอบนะครับแล้วแต่คนชอบครับ แต่จอผักกาดนี่มันจะออกส้มๆหน่อยครับ รสดี น้ำตาล และผงนัวครับ จะใส่หาหน่อยครับน้ำปลาร้าครับน้ำปลาร้าใส่ไปหน่อยนึงครับไม่ต้องใส่เยอะ โอเคครับเสร็จเรียบร้อยครับ ขั้นตอนสุดท้ายใส่พริกลงไปครับ ใส่พริกที่เราคั่วไว้นะครับพริกแห้ง อืม เสร็จแล้วครับ ง่ายๆครับ
สวัสดีครับ พบกับช่องกินไปด้วยกันกับลูกอีสานเหนือนะครับ วันนี้บ่าวเหนือจะพามากิน จอผักกาดครับ จอเองครับ แล้วก็ทอดปลาครับ กินข้าวเจ้าเลยครับ มีข้าวเจ้านะวันนี้ ไปกินกันนะครับ ก็ข้าวกับปลาไปกินด้วยกันนะครับพี่น้อง จอผักกาดนะครับ ใส่หมูสามชั้น เหมาะเลยนะครับ อืมรสชาติพอดีเลย ลำมากพี่น้อง ต้องกินกับพริกแห้งคั่วนะครับถึงจะลำ อืม โอ้ย เผ็ด นี่ครับ หมอครับ เราผักกาดฮ้อนๆข้าวข้าวเจ้าฮ้อนๆนะครับ เหมาะขนาด รสชาติมันออกส้มๆ นัวๆหน่อยครับ ปลาทอดอย่างเก่าครับ ปลาเขื่อนลำปาวนะครับ กินได้ตึงตัวแล้วครับ ทอดให้มันกรอบๆ แห้งคั่วครับ จะหอม เผ็ดอะเผ็ดเผ็ดอยู่แล้วครับ อืม เม็ดมะขามนะ เป็ดปากขาวนะครับ เหมาะ ตัวใหญ่มากครับ กินได้ตึงหัวตึงตัวเลยครับ ปลาทอดกรอบๆ อืมเหมาะครับ มีพริกด้วย หม้อขนาดครับ แต่คนเดียวแล้ว มันมีวิธีการทำอยู่ครับ ผมถ่ายไว้อยู่ครับ โอเคนะครับนี่ครับขอขอบคุณมากครับเพื่อนพี่น้องครับที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ กด ติดตามผม ในคลิปต่อไปนะครับ ว่าผมจะมาแปลงอย่างให้กินนะครับ โอเคครับนี่ครับสวัสดีครับ